สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องนักวิทย์ คิดเลขก็จะมาพบกันเช่นเคยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปเริ่มอ่านโจทย์กันเลย วิโรจน์ซื้อโทรศัพท์มือถือราคา หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาท ขายไปในราคา หนึ่งหมื่นแปดพันหกสิบ บาท วิโรจน์ขายโทรศัพท์มือถือได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ข้อนี้ก็เช่นเคยนะคะ เราก็ต้องนำราคาที่เราซื้อมานะคะ หารด้วย หนึ่งร้อย นะคะ อ่า หารด้วย หนึ่งร้อย เช่นเคยนะคะ ก็จะได้นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบแปด บาท ซึ่งก็คือ หนึ่งส่วนหรือว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่เราซื้อมานั่นเอง พอเราทราบแล้วนะคะ เราก็ต้องไปหาส่วนต่างของราคาที่เราซื้อมากับราคาที่เราขายไปนะคะ นำตัวมากลบตัวน้อยได้เลย ลบกันนะคะ เจ็ด อันนี้ สิบ สอง หนึ่ง ศูนย์ ก็จะได้ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนต่าง ต่อมาเราก็ต้องนำมาหาว่าส่วนต่างเนี้ยมันคือกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ เราก็ต้องนำ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทที่เป็นส่วนต่าง หารด้วย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่เราซื้อมานั่นเอง อ่า เจ็ด ประมาณ เจ็ด นะคะ หนึ่งหกแปด คูณกับ เจ็ด เจ็ดแปดห้าสิบหก เจ็ดหกสี่สิบสอง สิบเจ็ด เจ็ด สิบเอ็ด นะคะ ตรงนี้ อ้าว เจ็ด ถูกแล้ว หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก นะคะ ลบกัน ตรงนี้ ศูนย์ ใช่ไหม เอ้ย ตรงนี้ต้องเป็น ห้า สิ ตรงนี้ สิบ นะคะ สี่ หนึ่ง แปด นะคะ ศูนย์ ศูนย์ ก็จะได้นะคะ แปดสิบสี่ ดังนั้นเราก็ใส่จุดนะคะ เติมศูนย์เลย หนึ่งร้อยหกสิบแปด ห้า สี่ แปด ห้า สี่สิบ นะคะ หก ห้า สามสิบ สามสิบสี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า ได้พอดีเลยนะคะ ห้า แปดร้อยสี่สิบ นั่นเอง เรียบร้อย ข้อนี้นะคะ คำตอบของเราก็คือ เขียนตรงไหนดีเนี่ย เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ วิโรจน์ซื้อโทรศัพท์มือถือมาในราคา หนึ่งพันหกร้อยแปด หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาท ขายไปในราคา หนึ่งหมื่นแปดพันหกสิบ บาท วิโรจน์ขายโทรศัพท์มือถือไปได้กำไร หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาท ซึ่งเท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ซื้อมานะคะ โอเค วิโรจน์ได้กำไร เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ซื้อมา เรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามข้อต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ